สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Asean Vision ค่ะ รายการที่จะทำให้คุณก้าวทันการเปลี่ยนแปลงและพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนอย่างเข้มแข็ง กับดิฉันนิลุบลไซงามค่ะ สำหรับช่วงแรกของรายการ Asean Vision นะคะ ต้องไปติดตามความเคลื่อนไหวต่างๆในภูมิภาค ในช่วงสรุปข่าวอาเซียนรอบสัปดาห์ค่ะ
สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานสถานการณ์การปะทะกันระหว่างเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนและผู้ชุมนุมประท้วงซึ่งเป็นแรงงานในอุตสาหกรรมสิ่งทอของกัมพูชาซึ่งล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจและผู้ชุมนุมบางส่วนปะทะกันอย่างรุนแรงในพื้นที่รอบนอกของกรุงพนมเปญโดยผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่ามีการใช้อาวุธปืนอากาและระเบิดขวดขณะที่รายงานยอดผู้เสียชีวิตจากการปะทะกันอย่างไม่เป็นทางการอยู่ที่3รายและบาดเจ็บอีกจำนวนหนึ่งทั้งนี้การประท้วงขอขึ้นค่าแรงในอุตสาหกรรมสิ่งทอของกัมพูชานับเป็นปัญหาเรื้อรังที่ยืดเยื้อมาตั้งแต่กลางปี 2556 โดยล่าสุดเมื่อวันที่ 3 มกราคม 2557 มีแรงงานผละงานประท้วงกว่า 350,000 คน เจ้าหน้าที่ของรัฐสลังงอของมาเลเซียสามารถตรวจยึดคัมภีร์ไบเบิลกว่า 300 เล่มที่ละเมิดกฎหมายโดยใช้คำว่าอัลเลาะห์แทนความหมายของพระเจ้าโดยเบื้องต้นคาดว่าคัมภีร์ไบเบิลเหล่านี้จะถูกนำไปใช้ในพื้นที่ชนบทในรัฐซาบาและสาราวักซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกของประเทศ อย่างไรก็ดีแต่เดิมคำว่าอัลเลาะห์ถูกใช้ในคัมภีร์ไบเบิลในสังคมชาวมุสลิมเพื่อแทนความหมายถึงพระเจ้าตามศาสนาคริสต์มาอย่างยาวนานจนกระทั่งเมื่อเดือนตุลาคม 2556 ศาลมาเลเซียชี้ขาดห้ามผู้ที่ไม่ได้นับถือศาสนาอิสลามใช้คำว่าอัลเลาะห์ซึ่งนั่นหมายความว่ามีเพียงชาวมุสลิมเท่านั้นจึงจะสามารถเรียกอัลเลาะห์ได้ดังนั้นเรื่องนี้จึงทำให้หลายฝ่ายกังวลว่าการตรวจยึดไบเบิลในครั้งนี้อาจเป็นชนวนเหตุให้เกิดความขัดแย้งระหว่างชาติพันธุ์ที่หลากหลายในประเทศมาเลเซีย หนังสือพิมพ์ New Life of Myanmar รายงานคำกล่าวของประธานาธิบดีเต็งเส่งที่สนับสนุนให้มีการปฏิรูปรัฐธรรมนูญฉบับที่ร่างขึ้นในสมัยรัฐบาลเผด็จการทหารของพม่าโดยประธานาธิบดีเต็งเส่งระบุว่ารัฐธรรมนูญที่ดีต้องได้รับการแก้ไขเพื่อให้เหมาะสมกับช่วงเวลาเพื่อตอบสนองความต้องการของชาติเศรษฐกิจและสังคมของเรานอกจากนี้ผู้นำพม่ายังแสดงความคิดเห็นด้วยว่า การที่ประชาชนเสนอให้แก้ไขกฎหมายสูงสุดของประเทศเป็นเรื่องที่ดี เพราะแสดงให้เห็นถึงการมีวุฒิภาวะทางการเมืองที่เพิ่มมากขึ้น และยังกล่าวสนับสนุนให้มีการแก้ไขบทบัญญัติที่ห้ามบุคคลใดๆที่มีคู่สมรสหรือบุตร ซึ่งเป็นพลเมืองต่างชาติขึ้นเป็นประธานาธิบดี โดยบทบัญญัตินี้เชื่อกันว่ามีเป้าหมายในการสกัดกั้นนางองซานซูจี ผู้นำพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตย หรือ NLD ของพม่า ไม่ให้ขึ้นดำรงตำแหน่งผู้นำประเทศ เนื่องจากนางมีสามีและบุตรชายเป็นชาวอังกฤษ ยามฝั่งญี่ปุ่นให้ความช่วยเหลือชายชาวจีนวัย 35 ปี ที่พยายามนำบอลลูนอากาศร้อน ร่อนลงจอดบนหมู่เกาะเซนกากุ หรือเกาะเตียวหยู ซึ่งเป็นที่พิพาทในทะเลจีนใต้ ระหว่างจีนและญี่ปุ่น โดยบอลลูนของชาวจีนซึ่งมีภูมิลำเนาในมณฑลฝูเจี้ยน เกิดขัดข้องและตกลงกลางทะเล จากนั้นเขาก็ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ โดยเจ้าหน้าที่ญี่ปุ่นนำเฮลิคอปเตอร์เข้ากู้ภัย และนำเจ้าของบอลลูนกลับเข้าฝั่งได้อย่างปลอดภัย ขณะที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ญี่ปุ่นเปิดเผยว่าตั้งแต่ปี 2012 เป็นต้นมา มีนักเคลื่อนไหวทั้งชาวจีนและชาวไต้หวัน พยายามนำเรือมาขึ้นฝั่งที่หมู่เกาะเซนกากุหลายครั้ง แต่ไม่สำเร็จ โดยพื้นที่ที่เกิดเหตุบอลลูนตกในครั้งนี้ อยู่ในเขตทะเลจีนตะวันออก ซึ่งเป็นพื้นที่พิพาทระหว่างจีนและญี่ปุ่น นอกจากนี้ยังมีชาติสมาชิกอาเซียนรวม 4 ชาติ คือเวียดนาม ฟิลิปปินส์ บรูไน และมาเลเซีย อยู่ในฐานะคู่ขัดแย้งในปัญหานี้เช่นเดียวกัน
ช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามการสร้างอัตลักษณ์ของสปาล้านนาของไทย ให้ก้าวไกลในเวทีอาเซียนค่ะ